มาแล้วนะครับการแสดงชุดนี้เราจะรับฟังได้แล้วครับ
โลกนี้มันคงเป็นล้านคน
ทุกคน
แพรวาเต้นอยู่ด้วยเหรอ
พี่เท
ใช่ใครก็แค่
อีแรด น้องเด็กกูแรด แรดจริงอะไรจริง
ฟ้าดูฉันกว้างไกล เธอแปลกใจบ้างไหม มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือตั้งใจมันเกิดขึ้นจริงๆหรือฝันไปการที่เรานั้นได้พบกันที่บนโลกนี้ ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร ทั้งหัวใจที่ฉันมี ฉันเชื่อว่าสิ่งนี้
คือเรื่องมหัศจรรย์ ที่เราได้พบกันคือเรื่องมหัศจรรย์ ที่ฉันได้รักเธอคือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุดใส่พี่เทคเราด้วย เออ คือเรื่องมหัศจรรย์
ที่ฉันบอกรักเธอ เหมือนฉันได้เจอทุกสิ่ง เหมือนฉันได้พบความจริงในหัวใจ ฉันจะยืนอยู่ข้างเธอ นับตั้งแต่นี้ไป
มันจะมีเซอร์ไพรส์ปะวะ
จะไม่ไปไหน
อุ้ยกูกลัวดิ
มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือตั้งเอ้ย จริงๆหรือฝันไป ที่เรา
พี่เทร้องเพลงด้วย
ที่โลกโลกนี้ ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร ทั้งหัวใจที่ฉันมีโอ้ยเป็นหางเต่า ว่าสิ่งนี้เออ
คือเรื่องมหัศจรรย์ ที่เราได้พบกันคือเรื่องมหัศจรรย์ ที่ฉันได้รักเธอ
คือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด ที่ฉันเคยได้เจอ
ไม่รู้ทำไมอ่ะเธอน่ะ เธออ่ะ
คือเรื่องมหัศจรรย์
พี่เทแสดงเขาด้วยอ่ะดีใจอ่ะ
พี่เทฝากมาให้
นั่นไง
ไม่พี่เทพี่เท
ฝากมาให้ใช่ปะ
ค่ะ
แตงหวานไปไหน
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลยตื่นเต้น
คือเปิดคือเปิดแล้วใช่ไหมจะเปิดแล้ว
ที่เราได้พบกันคือเรื่องมหัศจรรย์ ที่ฉันได้รักเธอคือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด ที่ฉันเคยได้เจอโอ้ฉั
คือเรื่องมหัศจรรย์ ที่เราได้พบกัน
มีแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย โอเค